หลังจากโควิดบ่ได้พ้อกันดน ใจสิขาด อันมื้อนี้มาซ้ำนา มาหว่านข้าว ต้มเอี้ยนพี่น้อง นี่
เอ้ย
ต้มสูตร บ่แม่นต้มเป็ดครับ แต่ว่าเป็นต้ม
สูตรย่าง
สูตรย่าง พี่น้อง บ่ได้พ้อกันดน หลังจากโควิด มากินนำกันครับ โอ้ย เดี๋ยว จังใดกัดให้ซิมเบิ่งซะก่อนเด้อ
<laughs>
เดี๋ยวซิมให้เบิ่งก่อน หลังจากบ่พ้อกันดนพี่น้อง เอา จักเข้าไปนี่ เฮ้ย จนมือสั่นรัวๆ
หิวข้าว
บ่าย 2 พี่น้อง ข้าวเที่ยง
อึบเข้าไป เอ้ย จังใดรสชาติ
เดี๋ยว
สุดยอด
จ้ำปลาแดกบาม
กัดลูกพริกนำเนี่ย
กัดไม่เวียบ
เออ อึบเข้าไป ใส่เข้าไป นี่ ได้ละสองหน่วย
โอ้ย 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 มา มาพี่น้อง
อ่ะ
หลังจากบ่ได้พ้อกันดน เอา กัน โอเคครับ มื้อนี้สุดยอด
แซ่บคือเก่า